สวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนปุ๋ยลุยสวนกับอาจารย์เพชรจ้านะครับ วันนี้ผม อยู่ใน อำเภอแกลงเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะมีการเก็บเกี่ยวทุเรียนกันละ หลายๆสวนตอนนี้นะครับที่กำลังจะมีการเก็บเกี่ยวทุเรียนกันนะครับ ทุเรียนที่ดอกแรกออกมาในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นพันธุ์เบาเลยนะครับ ก็ว่าไม่ว่าจะเป็นพวงมณีกระดุมนะครับ หลังจากกระดุมพวงมณีออกแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมีชะนีนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นหมอนทอง ซึ่งจะเป็นพันธุ์หนักนะครับคำว่าพันธุ์เบากับพันธุ์หนักก็คืออยู่ที่ประมาณถ้าพันธุ์เบาก็อยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วัน นะครับ แล้วก็พันธุ์ระดับกลางๆก็น่าจะเป็นชะนี แล้วก็ถ้าเป็นพันธุ์หนักเลยก็คืออายุการเก็บเกี่ยวหลังจากวันดอกบานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็จะเป็นหมอนทอง วันนี้อาจารย์เพชรจ้าก็จะพามาดูนะครับ ผลผลิตนะครับที่เกิดจากการใช้นะครับผลิตภัณฑ์ของสามคิงนะครับ นั่นก็คือในส่วนของปุ๋ยคิงวัน ในส่วนของคิงอะมิโนโฟมิกนะครับ ในส่วนของตัว ยิปซัมคิงแคลนะครับ ตรงนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มีโอกาสใช้จริงๆ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เห็นก็คือจริงๆละนะครับ เรามาคุยกันก่อนว่าวันนี้เองสิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นพันธุ์กระดุม ทุเรียนพันธุ์กระดุมตอนนี้หรือกระดุมทองตอนนี้ออกแล้วนะครับ ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นทุเรียนกระดุมอยู่ในเขตของอำเภอแกลงนะครับ ที่เราได้มีโอกาสตัดไปเมื่อประมาณสักสามวันที่ผ่านมานะครับ จะเห็นนะครับว่าลักษณะของเขาก็คือจะมีสี ลักษณะภูของเขานะครับ ก็จะลักษณะของเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองอ่อนๆถึงเหลืองเข้มเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเปลือกบางนะครับ หนามจะสั้นๆนะครับ นี่คือลักษณะของพันธุ์กระดุมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังว่าในโครงสร้างของพันธุ์กระดุมเนี่ยนะครับ พันธุ์กระดุมได้รับความนิยมไม่ได้แตกต่างกับพันธุ์หมอนทอง เนื่องจากทุเรียนพันธุ์กระดุมเองเนี่ยเป็นทุเรียนที่ออกต้นฤดูนะครับ การดูแลปลูกง่ายรักษาง่ายนะครับ การออกกิ่งเขาอาจจะไม่เป็นระเบียบเหมือนในส่วนของหมอนทองเท่าไหร่นักนะครับ ลักษณะประจำพันธุ์ของเขาก็คือ อ่ามาดูที่ในเรื่องของใบใบป้อมๆกว้างๆนะครับ จะไม่ใบไม่ยาวเหมือนกับใบของทุเรียนพันธุ์หมอนทอง แต่กระดุมเองนะครับ ลักษณะของเขาถ้าเป็นลักษณะของผลของเขาก็คือ ยาวอยู่ประมาณลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ แล้วก็จากลักษณะของเอ่อความยาวของผลอยู่ที่ประมาณสัก สิบสามเซนนะครับ แล้วก็ฐานของเขานะครับ ก้นเขาจะบุ๋มนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะคือก้นบุ๋ม อันนี้คืออาจารย์เพชรจ้าจะ ให้ทุกคนได้มาดูว่าเป็นลักษณะแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเปลือกจะบาง นะครับ แล้วก็หนามนะครับจะสั้น เห็นไหมครับ หนามจะสั้น ลักษณะหนามของเขาเนี่ยแหละครับ ถ้าเป็นกระดุมเองนะครับ หนามของเขาจะเป็นลักษณะของห้าเหลี่ยม เห็นไหมครับ ว่าจะมีเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม เห็นไหมครับว่า หนามของเขาจะไม่ยาวเท่าไหร่นัก ไม่เหมือนกับหมอนทองนะครับ ลักษณะเนื้อนะครับเนื้อก็จะเป็นลักษณะเนื้อนะครับเนื้อจะไม่หนามากนักนะครับเมล็ดของเขานะครับก็ค่อนข้างโตรสชาติของเขาก็คือจะประมาณหวานมันแต่ไม่หวานมากนักอันนี้คือคนที่ชอบ ชอบกินเป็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 น เอฟ ซี ของทุเรียนนะครับจะต้องรู้เลยนะครับว่าทุเรียนกระดุมเนี่ยเป็น ช่วงแรกที่ออกมา อ่ะมาดูครับว่าหลังจากที่เรามาเห็นแล้วนะครับลักษณะประจำพันธุ์เป็นแบบไหนอะไรยังไงการดูแลรักษา นะครับของกระดุมเองจะง่ายกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชะนีหรือหมอนทองนะครับกระดุมเองของเขาก็จะปลูกลักษณะของการปลูกก็จะง่ายขึ้นนะครับการดูแลรักษาง่ายขึ้นคราวนี้ขั้นตอนการปฏิบัติดูแลรักษาของกระดุมนะครับที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นกระดุมพันกระดุมสวนของกระดุมนะครับมีอยู่ประมาณเกือบพันกว่าต้นนะครับแล้วเราก็ตัดมาชุดแรกนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นหนามเขาเรียกว่ามีดแรกหรือประมาณหนามแรกนะครับออดอกแรกนะครับดอกแรกของเขาก็คืออออกดอกมาอยู่ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ ธันวาคมนะครับก็นับมาถึงตอนนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเก้าสิบวันพอดีเลยนะครับเราเพิ่งตัดไปเมื่อวันที่ยี่เอ่อยี่สิบขอโทษนะครับเพิ่งตัดไปเมื่อวันที่สิบหกนะครับมีนาคมที่ผ่านมาจากยี่สิบธันวาถึงวันที่สิบหกมีนาคมก็อยู่ประมาณเกือบเก้าสิบวันพอดีนะครับก็ตอนนี้นะครับเวลามาตั้งไว้นะครับเราจะสังเกตนะครับลักษณะของการตั้งไว้เราจะไม่ตั้งบนปูนซีเมนต์นะครับตรงนี้เดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวอาจารย์เพชรจ้าจะมาคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเอาละครับคราวนี้มาดูว่าขั้นตอนในการปฏิบัติดูแลรักษาเป็นแบบไหนเนื้อถึงได้ขนาดนี้ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ๋ยคิงวัน นะครับแล้วก็คิงอะมิโนโฟมิกนะครับในการทำนะครับแล้วก็ ลักษณะของเขาก็คือนะครับเนื้อของเขาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนื้อของเขาก็คือจะแห้งแล้วก็คือไม่ฉ่ำน้ำนะครับ เส้นใยนะครับเส้นใยจะน้อยนะครับแล้วมีความละเอียดมากนะครับแล้วก็ เนื้อจะค่อนข้างบางนะครับรสชาติหวานมันเลยนะครับตรงนี้เองในสิ่งหนึ่งที่เราที่เราจะเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือว่านะครับลักษณะของของเขาเองเนื้อเนื้อแห้งๆเนี่ยนะครับเนื้อแห้งไม่ฉ่ำน้ำนะครับมีความเหนียวพอประมาณตรงนี้ก็เป็นที่นิยมของตลาดนะครับโดยเฉพาะตลาดทั้งในและต่างประเทศช่วงนี้ก็ตลาดของ หมอนทองที่ออกในช่วงนี้เวลานี้นะครับตัดหน้าสวนก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าไปถึงผู้บริโภคก็อยู่ประมาณสัก สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทขนาดผลของเขานะครับขนาดผลของเขากลมๆนะครับไม่ใหญ่มากนักก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดขีดถึงประมาณสักกิโลครึ่งนะครับลักษณะของเขาก็จะประมาณขนาดนี้นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูสิครับว่าการใช้ปุ๋ยที่เนี่ยเราก็เริ่มใช้ปุ๋ยตั้งแต่ในช่วงของตั้งแต่เป็นไข่นกกระทา แล้วก็มาอยู่ขนาดเอ่อเราจะบอกขนาดหนึ่งกิโลไม่ได้เพราะขนาดขนาดหนึ่งกิโลเป็นเรื่องของหมอนทองแล้วก็มาในช่วงประมาณสักสี่สิบห้าวันนะครับพอไข่นกกระทาประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะครับถึงสามสิบวันนะครับเราก็ให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งโดยการใช้ปุ๋ยคิงวัน บวกกับในส่วนของตัวสูตรเสมอหรือในส่วนของแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อัตราที่ใช้ก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็มาอยู่ในช่วงของประมาณอายุประมาณสักห้าสิบวันนะครับห้าสิบวันเราก็จะมีการให้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งโดยมีการใช้ยิปซัมเข้าไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วก็บวกกับสูตรสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดและช่วงสุดท้ายก็คือจะมีการให้ปุ๋ยคิงวันสิบสอง สามสามนะครับซึ่งเป็นอะมิโนเคลือบฮิวมิกนะครับแล้วก็บวกด้วยสิบห้า ห้า ยี่สิบหรือสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าช่วงก่อนเก็บเกี่ยวเราก็จะให้ในส่วนของเอ่อบวกกับตัวปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบเข้าไปร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแล้วแต่เทคนิคของแต่ละส่วนแล้วกันนะครับตรงนี้อาจารย์เพชรจ้าก็นำมาแบ่งปันส่วนนะครับการใช้นะครับอาหารทางใบเราก็จะให้ในส่วนของ King Amino Formic นะครับร่วมกับแคลเซียมโบรอนนะครับส่วนใน King Amino Formic ก็จะมีทั้งสาหร่ายมีทั้งน้ำตาลทางด่วนมีทั้งในส่วนของกรดอะมิโนที่จำเป็นนะครับรวมทั้งในส่วนของจุลธาตุที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ที่สำคัญคือไม่ สามารถฉีดพ่นได้ทางใบแล้วก็ทางลูกสลับกันในช่วงระยะประมาณสามสิบวันเป็นต้นไปนะครับเราจะใช้ King Amino Formic นะครับ ฉีดพ่นเข้าไปที่ลูกเลยนะครับลักษณะลักษณะลูกก็จะกลมนะครับอันนี้คือลักษณะเนื้อในละคราวนี้เรามาดูสิครับว่าลักษณะของ ของผลของ ในส่วนของกระดุมทองเป็นอย่างไรบ้างนี่ลักษณะของหนามของเขานะครับนี่อาจารย์เพชรจ้าก็ ให้ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเรามีการนะครับเห็นข้างในเป็นอย่างไรบ้างคราวนี้เรามาดูสิครับว่าลักษณะของเนื้อของเขาข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ หลังจากที่เรามีการใช้นะครับ ให้ธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืชละนะครับอ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นดอกแรกเลยนะครับที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ อ่า มาดูสิครับว่าเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชม โอ้ยว้าวเลยครับท่านผู้ชมนี่คือนี่คือกระดุมทองเลยนะครับนี่คือเนื้อในข้างในของเขาเลยนะครับสังเกตนะครับว่าจะเปลือกบางนะครับกลิ่นของเขาจะหอมอ่อนๆนะครับไม่หอมรุนแรงมากนักแล้วก็ที่สำคัญก็คือเนื้อจะสวยนะครับคราวนี้มาดูเหมือนกันนะครับในในในลักษณะของเขาเนี่ยเม็ดของเขาค่อนข้างใหญ่คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์เพชรจ้าจะมาดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ก็คือ เราก็ให้เห็นกันแบบสดๆเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่เป็นเป็นเป็นดอกแรกนะครับ อ่า นะครับว่าเนื้อของเขาเป็นไง นะครับ โอ้โหนี่เต็มทุก อันนี้ถือว่าเนื้อเนื้อค่อนข้างสวยมากนะครับอ่าตรงนี้ก็คือ ส่งกำลังจะส่งต่างประเทศเลยตรงนี้นะครับอ่านี่ก็คือเป็นเนื้อของกระดุมทองเอาละครับพอนี้เดี๋ยวอาจารย์เพชรจ้าจะมาลองชิมดูสิว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะครับตรงนี้ <laughs> เอาเดี๋ยว สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเอาสักนิดละกันนะครับตรงนี้ละกันนะครับ ที่เราเห็นในขณะนี้นะครับซูมชัดๆนะครับอยากให้โทรศัพท์ของท่านมีกลิ่นนะครับแต่ตัวนี้ขอสักนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ ตั้งบ่มเอาไว้ประมาณสัก สักสองวันละแหม หอมมากหอมมากครับบอกได้เลยหอมมากครับ อิจฉาอิจฉาจะพี่จ้าไหมครับเดี๋ยวจะชิมให้เดี๋ยวจะชิมเผื่อแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม มันมันหวานมากนะฮะมันหวานแต่หวานมันนะครับแล้วก็ลักษณะของเนื้อเขาจะละเอียด เส้นใยจะน้อยนะครับอันนี้เป็นฤดูแรกนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องอิจฉาอาจารย์เพชรจ้านะครับ <laughs> เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะเอาทุเรียน พันชนีกับพันหมอนทองมาให้ชิม ลักษณะของเขานะครับ นี่คือเนื้อของเขา เนื้อของเขาเนี่ยนะครับต่อผลของเขาเนี่ยคืออยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกรัม ในขณะที่ผลหนึ่งกิโลนะครับนั่นประมาณแปดขีดเอ่อมีเปลือกเนี่ยฮะเปลือกทั้งหมดเนี่ย นะครับอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นเนื้อนะครับเม็ดของเขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เนื้อของเขาจะมีความละเอียดมากนะครับเดี๋ยวจะให้อ่าขอขอตัวนี้แล้วกันเนื้อจะละเอียดนะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะละเอียดมากนี่คือเม็ดของเขา หอมครับ หอมมาก หอมมากนะครับ ตรงนี้นะครับขอกินเผื่อแล้วกันนะครับอ่าก็สรุปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้นะครับก็จะได้รู้ว่านี่คือเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของการใช้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ๋ยคิงวัน นะครับแล้วก็เป็นอะมิโนเคลือบฮิวมิกตัวอะมิโนนี่แหละครับมันจะไปไปช่วยไปเติมกับในส่วนของซัลเฟอร์ในอะมิโนก็จะมีตัวเมทไทโอนีนนะครับซึ่งจะไปเติมไปรวมตัวกับในส่วนของซัลเฟอร์ในในยิปซัมคิงแคลนะครับแล้วก็เราก็เอาตัวคิงอะมิโนพ่นเข้าไปก็ได้ผลผลิตออกมาแบบนี้เห็นไหมครับว่าสีจะสวยมากนะครับก็วันนี้ อาจารย์เพชรจ้าก็มาแบ่งปันในเรื่องของกระดุมหรือกระดุมทองต้นฤดูเลยนะครับตอนนี้ก็ราคาขายในท้องตลาดก็ประมาณกิโลละประมาณสามร้อยห้าสิบบาทก็ตกลูกหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยนะครับห้าร้อยถึงประมาณเอ่อหกร้อยบาทต่อลูกนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปราคาก็จะใกล้เคียงสูสีละเพราะตอนนี้ชะนีเริ่มออกมาแล้วนะครับก็ช่วงนี้อาจารย์พิจ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแล้วก็วันหน้าเดี๋ยวมีคลิปดีๆนะครับอาจารย์เพชรจ้าจะนำคลิปดีๆเอามาแบ่งปันอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นชะนี พวงมณี หมอนทอง นกหยิบนะครับ ซึ่งลักษณะพันธุ์ก็จะแตกต่างกันเอาละครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอส่งแรงใจนะครับ ทุกคนที่กำลังอยากจะกินทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทุเรียนต้นฤดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฝีมือการนะครับชำแหละของอาจารย์เพชรจ้าโดยตรงแหมกใช้ว่าชำแหละเลยนะครับ นี่คือลักษณะของนะครับผ่าให้เห็นเลยว่าเนื้อข้างในเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อเขาจะสมบูรณ์นะครับ ทุกเม็ดเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่ดีคุณภาพที่ดีต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปดีจะนำมาแบ่งปันอีกนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับทุกท่านขอให้ร่ำรวยนะครับสำหรับคนที่ทำสวนทุเรียน ปีนี้ก็ขอให้รวยนะครับ สมบูรณ์พูนผลเลยสำหรับคนที่จะหาซื้อนะครับ ทุเรียนเพื่อชิมก็รอนิดหนึ่งช่วงนี้กำลังออกต้นฤดูรอสักพักหนึ่งก็ราคาก็จะถูกลงนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะพันธุ์กระดุมเป็นแบบไหนชะนีเป็นแบบไหนการใช้ดูแลเป็นแบบไหนโทรมาสอบถามอาจารย์เพชรจ้าได้นะครับ หลังไมค์ได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก ห้า หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด นะครับ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์เพชรจ้าด้วยนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ